สวัสดีค่ะเด็กๆคะก็มาเจอกับคุณครูหวานนะคะ กับช่วงใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ จะให้เด็กๆได้ทำอะไรกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ สีไม้ สำลีนะคะ แล้วก็กาวค่ะ เด็กๆคะหยิบใบงานขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดตามคุณครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้เลยนะคะ เอ๊ะ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรคะ อ่า เป็นรูปภาพคนแก่ใช่ไหมคะ คุณปู่คุณย่าหรือว่าคุณตาคุณยายนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้นี่ค่ะ สีไม้นะคะ ระบายสีนะคะ รูปภาพให้สวยงามเลยนะคะ แต่เว้นผม แล้วก็นี่ค่ะ คิ้วของคุณตาไว้นะคะ แล้วก็หนวดค่ะ แล้วก็คุณยายก็เว้นผมของคุณยายไว้นะคะ เราจะใช้นี่ค่ะสำลีนะคะ ติดเป็นผมคุณยายกับคุณตานะคะ แล้วก็คิ้วแล้วก็หนวดให้คุณตาด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าใบงานที่เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ เด็กๆคะนี่ค่ะ ใบงานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณครูหวานก็ใช้สำลีนะคะ ติดผมให้คุณยายกับคุณตาแบบนี้เลย แล้วก็ติดคิ้วด้วยนะคะ แล้วก็หนวดให้คุณตาด้วยนะคะ และเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อตนเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูหวานดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆคะเด็กๆนะคะ อย่าลืมทำใบงานให้สวยงามกันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ